สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็อยู่กับโมเหมือนเดิมนะคะ ก็วันนี้นะคะเรากลับต่างจังหวัดนะคะ ทุกคนมาทำบุญนะคะ ก็วันนี้เมื่อกี้ไปตลาดมา แล้วก็น้องนะ แล้วก็น้อง
ของไอ้ปัน
เด็กๆ
ตัวนั้นของแม่
นี่ค่ะ แล้วก็พี่โบค่ะ พี่สาวสุดสวย
โม
เอาน้องน้อง ก็เมื่อกี้นะคะ ไปซื้อของมา เยอะแยะมาก
หัวมันบ่
เอาตรงหัวอันนั้นมันน่ะเอาตับตัวนั้นมันออก
หัวมันออกบ่
เอาหัวมัน
อันนี้ก็กำลังทำกับข้าวนะ
ไปย่าง
แกงทำไมจะ
คะ เดี๋ยวจะกินข้าวเย็นกัน
เมื่อหน้ามันหกหยาค่ะ
อันนี้แกะกุ้งทำอะไรคะ
แกะกุ้งต้มยำค่ะ
ต้มตอนไหนพรุ่งนี้เหรอ
ต้มพรุ่งนี้เช้าค่ะ
อ๋อ แล้วชวนไม่ช่วยอ่ะ น้อง
ไม่ต้องวันอีกละ
เดี๋ยวเราจะมาปอกฟักทองกันนะคะ เพื่อไปทำของหวานในพรุ่งนี้เช้า ก็คือปอกหัวมี่เลย
ทำอะไรคะ
ทำฟักทองบวชค่ะ เดี๋ยวมาดูกัน เอาไว้ให้พระวันพรุ่งนี้นะคะ ฟักทองบวช บวชฟัก หน่อย
ฟักทองบวช
เอาที่สบายใจ
อุบล กรุงเทพผสมอุบลค่ะ
ทำอะไรคะ คุณ
ทำกับข้าวค่ะทำอะไรต่อ
ทำ แผนกนี้ทำอะไร แผนกนี้ทำอะไร
ก็จะ คั่วพริกค่ะ
คั่วพริกทำอะไรคะ
ทำแจ่วบองค่ะ
อ๋อ น้าน้องทำอะไรคะแผนกนี้
ผัดหอยค่ะ
ผัดหอยลาย
ผัดหอย
ครูคะ ครูทำอะไรคะ
ค่ะ อ๋อครูปอกเปลือกค่ะ
<laughs>
ปอกเปลือกฟักทอง
น้องทำแผนกอะไรคะ
จะบอกว่าหั่นมะละกอ หั่นฟักทองค่ะ
น้องเสื้อสีชมพู คุณทำอะไรคะ
คือ
ยังมืดอ่ะ หั่นอะไรหั่นปลาหมึก ยู
เงื่อนท่านเหลือง ดอก
อันนี้แผนกแกะกุ้งค่ะ เนี่ย ไว้ทำต้มยำพรุ่งนี้เช้า ส่วนเรา
โอ้ยยัง
เดิน
เราก็ได้ บอกแล้วว่าซื้อดอกช่องหลอดช่อง คือรถช่องมา
ค่ะนี่นะคะก็ยังไม่เสร็จกันเลยนะคะ
ถ้าใช้ต้องไปซื้อ
โมคะไปซื้อน้ำปลาหน่อย นี่เรากำลังจะกินหมูกระทะกันจ้า คนดังครับคนดัง ดังไฟ หิวข้าวมากยังไม่ได้กินข้าวแต่เที่ยงเลย น้อง
อะไรเหรอ
ค่ะ อะไรอ่ะ
ฟองมาใส่เยอะๆเลย
ไปหิวข้าวแล้วอ่ะหิวแบบมือสั่น
ฟองมาใส่เยอะๆเลย
จะลดหุ่นแล้วนะทุกคน
หมูไปเอาหน่อยไหมล่ะ
เอาอย่าง โอ๊ย
ไปเอากระทะมา
คุณตาทำอะไรอู้แบบมืดมืดแห้ง
มืดแม่ก็ยังมืดอยู่ มืดมืด
มืดมืดแห้ง
ต้องอยู่นี่อยู่เล่าตัวนี้พอดี
นี่เป็นการกินหมูกระทะนะคะ น้อง น้องนั่งท่าอะไรอ่ะ เออเป็นปุญญามียิ่งนางงามๆตัว
แล้วแกว่าแต่
อิ่มเหรอ เห็นอีหนาอย่างแนวนั้น ชมวิ่งหนีแล้ว อิ่มไหม
อิ่มค่ะแต่ว่าเพิ่งกินหมูไป2 ชิ้นนะ ทำไมคะ2 ชิ้นคะ
ยังไม่อิ่มนะดูหน้าก็รู้หน้า พี่โบไปไหนวะ พ่อ พ่ออิ่มเหรอ
เอาไปให้ยาย
เบิ้งท่านางเอ๋ยกับน้องเอา เอ๋ยกับน้อง <laughs> ครูโบ
อุ้ยวันผลด้วยเหรอเสียสื่อ
<laughs> น้อง น้องนั่งท่าอะไร <laughs> อุ้ย
น้องนั่งท่านี้ตลอดทางและตลอดสาย
อิ่มแล้วเหรอ
ไม่อิ่มค่ะแต่มันชมอยู่
แบบ เยอะแยะแห้งจ้า
ย่างอะไรกันนะ
คืออันนี้คือกินอะไรล่ะคะดำขนาดนี้ยังกินเหรอ
ยังไม่
<laughs> ทำไม แนบหนาแบบนั้นวะ อ๋อแสบมากแบบนี้
จ้า
จ้า อุ้ย
แซ่บระเบิด
วันนี้ทำอะไรเหรอคะ สวัสดีค่ะ
เฮ้ยอย่าซีเรียสนะเขาไปลงคลิป
วันนี้ทำอะไร
ทำกับข้าวค่ะวันนี้ ทำบุญถึงยายยืนค่ะ
มีอะไรบ้างคะ
กับข้าวเหรอคะกับข้าวก็จะมี
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
จะบอกนะว่าอะไร
บ้านมันเกี่ยงกันเลย
บอกนะว่าอะไร
กุ้งแล้วก็
ไปหาคนไทย
ตาม
หาคนไทย
หาคนล่างสวยไก่ ก็มี
นี่ยายเห็นเสียงหนึ่งเขาไทยลงเห็นเสียงสอง
ก็มี
ต้มยำ
ยำนะคะ
แล้วก็ฟักทองบวช
แมง
บวชฟักทองว่ามันฟักทองบวช
ซุปปลา นะคะเย็ด อะไรมากหน้าก็ล้างมาเพิ่งจะล้างมาเดี๋ยวนี้
แม่ครัว
เพราะว่าบ่มีหยังเฮ็ดแต่ว่าประมาณเดือนตื่นตี ล้างหน้า
อึบไก่หันบาก
อึบไก่
ยังบ่ทันได้เฮ็ดหยัง
ไก่ลาปลาลาปลาก็สิสวยด้วย
ไก่
อึบไก่เฮาจังซี่บ่เฮาบ่มีผัก
ด่วนเลย อย่าว่าสวยแค่นี้มันตี 4 กว่าแล้วจะตี 5แล้วค่ะ
เป็นโซนผลไม้ที่เราจะไปใส่บาตรกันนะคะ
จะด่วน
มองข้ามครูไปก่อน นี่อันนี้ก็จะเป็นผลไม้ โฟกัสที่ไม้จิ้มฟันจ้า กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe โมด้วยนะคะ บ๊ายบาย